แจ๊สสุดยอดเลยอ่ะ
สุดยอดแล้ว
พี่ไปรวยอะไรมาเนี่ย
พูดเลยบอกใครนะพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ
โอ้ import export
กู้ตังบัง มาเฮ้ยอะไรพี่มาแล้วพี่พูดเรื่องจริง
ตกใจอะดิ
จริงจริงนี่
กู้ตังมา
ทั้งตัวเลย
ผ่อนกระบังเหรอ
พอบัง
กระเป๋าเท่าไหร่
กระเป๋าวันละร้อย
แล้วรองเท้า
วันละสิบห้าไตรเกลือม้าอีกยี่สิบ
โอ้โห
เป็นไงทำทีมดีกว่าอย่างเงี้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
รถไม่แพงนี่ว่าเออ
เออแล้วจะเจอบังเขาได้ไง
เดี๋ยวพี่ติดต่อให้
อ่า
อยากได้เท่าไหร่เลยแต่ส่งเขาตรงๆหน่อยแค่นั้นเอง
เอาเงินมาก่อนเลยแล้วดาวมอไซค์ ได้มีรถขับอย่างพี่แจ๊ดโคตรสวยเลยคันนี้
อ่า สวยมากคันนี้สุดยอด
บางบอลมาแล้วบางบอลมาแล้วลุงนี่จ้าลุงนี่จ้าออกมาบอกตัวก่อน สรามสราม สวัสดีจ้านายจ๋าสวัสดีจ้า
บางสีชัยมีอะไร
มีอะไรแม่ทำไมตีหน้านี้มีอะไร
ทำไมอ่ะ
เอ้าเหมือนเดิมแจ๊ด
โหบางก็บอกแล้ววันนี้ขับรถยังไม่ได้รอบเลย
โอ้ยอีนี่พูดร้ายรอมากเลยไม่ได้รอไม่ได้รอเวลามายืมไม่ให้พูดแบบนี้เลยเวลามายืมบางทำเป็นร้องห่มร้องไห้
แล้วหัวเราะไปมึงให้กูปะล่ะ
ป้าป้า ไม่ตลกไม่ตลกไปกูทนต่อเลย ไม่ตลกเลย
ปล่อยเงินกู้เหรอ
บางปล่อยเงินกู้
ปล่อยยังไงเขาปล่อยยังไงเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทไปหนึ่งร้อยยี่สิบมา
สองร้อยไป
สองร้อยสี่สิบมา
ห้าร้อยไป
หกร้อยบาทมา
ห้าพันไป
หกพันบาทมา
หมื่นหนึ่งไป
หมื่นสองพันบาทมา
โอ้โหลูกค้าดีไม่ย้ายบ้านหนีเลยอ่ะโอ้โหผ่อน
เขาอยู่คอนโด
เออผ่อนดีจังเลยอ่ะไม่ถามแล้วงั้นไม่ถามแล้ว ถามไปมันก็ไม่หนีแน่
อ่ะเอาตังค์มา เอาตังค์มาอย่ามาทำเป็นตลก
เอาเค ไม่มี
โอ้ถ้าไม่มีระกอดอย่างนี้ต้องเปิดบัญชี
เล่นไหนที่แรกอ่ะ
ก็จะไป ไปเลิกเด่นดี
เด่นดีโอ้โห
กูไม่ใช่ผู้จัดการตลก
สินชัยผ่อนนี่ผ่อนมุก
เออค่ารองเท้ายี่สิบ
ไหนมาดูเอามาดู
อะไรเอามาดูเลยแต่ว่าบางโกหก
ไหนไม่เห็นมีชื่อผมเลยมีแต่ชื่อแม่อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ส่งอะไร ส่งอะไร
ไม่มี
ค่าเสื้อยี่สิบ
อ่า
รองเท้าอีกยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
โหนี่ผ่อนหลายจังหวัดเลยเหรอ
โอ้โหมีเยอะมากเลย
โอ้โห
ยุทธยาละลีอุทัยไทมิอุทัยไทมิ
โอ้
กูสาช้าเลยยังพันเลย
เอาสมุดบางไปเงียบทำไม
มึงหยิบสมุดไอ้บังมาเป็นเพราะมึงตัวเดียวเลยเดี๋ยวกูจะถีบมึงเดี๋ยวก่อน
แหมสมุดเล่มเดียวก็ฮาได้ สุดยอดไปเลยค่ะ อาจารย์นุ้ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.